สวัสดีจ้า ผู้บ่าว
สวัสดีครับ
ไปทางไหนเนาะค่ะนี่
จะเดินทางไปยโสธร
ป๊าด คือได้เป็นโซเฟอร์แท้
ลังเถื่อลังเถื่อ
ลางเทื่อบทเป็น ต้องสัมภาษณ์ก่อนอารมณ์ความรู้สึกเป็นจั่งใด
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นมาเต้นเลยบ่
แหมนอนบ่หลับเลย
ตั้งแต่ได้รับโปรเจกต์แม่นบ่คือรับมีเบิดคืน <laughs> ผู้แม่เหมียวสินอนบ่หลับ
แม่นบ่
นะคะ โอ้ ตื่นเต้นเนาะสิได้ อั่น
เดินทางไป
เดินทาง เออ นี่ๆๆเส้นทางแยกตรงนี้เราไปสามารถไปบ้านสวนสวรรค์ได้เด้อ มื้อนั้นคุณครูแมวเหมียวพามุก
เอ่อเตางอยเตางอย
วรพงษ์มานี่ ทางโค้งโค้งเดี๋ยวจักจักเทื่อคราวหน้าเนาะ
สิไล่เบิ่งสิไล่เบิ่ง
เออเราไป เราไปบ้านสวนสวรรค์เทื่อหน้านี่คุณครูแมวเหมียวจะออกไปเส้นทางเตางอย มันจะใกล้กว่าประมาณสิบกิโลนะคะสิบกิโล
แล้วก็ เส้นทางก็สวยงามเนาะแปลกแปลกดี
งามงามแต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นนี่สิวินกว่าเก่าเลยเดะ เราสิถ่ายไลฟ์สดได้บ่น้อนี่มีต้องต้องต้องได้เป็นคลิปเดะต้องได้เป็นคลิปแม่ว่า
เออต้องลองเบิ่งลองเบิ่ง
เพราะว่าทางสิชันโค้งชันโค้งชันโค้งตลอดเลยเว้าง่ายง่ายคือรถนี่สภาพบ่ดีบ่ได้เดะ
อืม
เดี๋ยวสิได้ไปกินข้าวกลางป่า
อืม บ่มีรถแล่นสวนมาจักคัน
เออ นะคะ มุกบ่ลงขับบ่ได้ดอกเส้นน่ะ
วิน
เจอ เออ บ่ มันบ่บ่ทันชินบ่ทันชิน
จริง
คุณครูก็เพิ่งขับครั้งแรกคราวนั้นก็ โอ้ ชันชันเราก็แต่ว่าเราก็ต้องระวังเนาะ แต่ว่าโชคดีครูแมวเหมียวเพิ่นขึ้นพงขึ้นภูมาตลอด เป็นทางที่เคยเที่ยวนะคะ ทางที่เคยเที่ยว <laughs> ตลอดเลย อันนี้มื้อนี้จะเปลี่ยนเส้นทางในการเดินทาง ปกติเราจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง
ไปหน้าแก่เนาะ
มื้อนี้จะเปิด จี พี เอส ได้มื้อนี้
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งว่า
ผจญภัยนำกันน่ะ
เออ ไปไปไปผจญภัยนำกันว่าสิเป็นแบบใดก็อยากรู้คือกันว่ามันจะฮอดไสไปแบบใด ต้อง อ่า ลองเบิ่งฝีมือครูมุกวรพงษ์เพิ่นสิขับรถให้นิ่มบ่นะคะบ่แม่นว่าขับรถบ่เป็นเดะขับรถอะเก่งอยู่มันขับอยู่กรุงเทพแต่ว่ามันบ่ได้ใช้งานครูก็ที่ย้านน่ะบ่แม่นว่าหยังเดะ
พาไป ความชำนาญความชำนาญ
ครูน่ะย้านครูมุกเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นหลับง่าย นั่งไปนำกันนี่ย้านวูบย้านวาบอะนะก็เลย บ่ อั่น บ่มั่นใจปานใดนะคะบ่มั่นใจปานใดอันนี้คือเส้นทางโคกศรีสุพรรณเด้อค่ะ ผู้ใดจะมาเที่ยวสกลนครก็เป็นถนนเส้นทางโคกศรีสุพรรณเป็นสี่เลนเลยนะคะ ถนนกว้างใหญ่ไพศาลขับรถสบายๆนะคะ ไปไสล่ะไปอำเภอนาแกคราวก่อนที่คุณครูแม่เหมียวกับมุกวรพงษ์ไปไปวัดพุ่มแกก็เส้นทางนี่ล่ะว่าได้แท้ก็คือทางที่เคยเที่ยวเนาะเพียงแต่ว่าเราบ่เคยอ่านบ่เคยเบิ่งว่ามันคือหยังอะนะ
พุ่มแก่ไปวัดพุ่มแก่ ผ่าน เอาคิดว่าวงไปทางนครพนมพู้น
แม่นแม่นนะคะ อันนี้คือโคกศรีสุพรรณเป็นอำเภออีกอำเภอหนึ่งของสกลนครเป็นอำเภอสุดท้ายเดะของสกลนครต่อไปก็เป็นอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ
อ่า
ที่เราไปเบิ่งหมอลำมันบ่ได้ไกลเลยนะคะทางก็ดีนะคะตรงยาวก็ไปฮอดฮอดบ้านยายจ๋าบ้านอีสานสับลาบพู้นเด้อ
อันนี้
นะคะ อีสานสับลาบทางนี้ล่ะเพิ่นยายจ๋าเพิ่นสิมาสกลนครก็เส้นทางนี้ล่ะขับรถนิ่งๆๆ
อันนี้ไปสุดก็คืออ่าวัดพระธาตุเนาะ
วัดพระธาตุพนมที่เราจะไป แต่ว่าเราบ่ได้ผ่านเดะบ้านเราเราเลี่ยงเมืองมา
บ่ได้ผ่าน เราเปลี่ยนเส้นทางเนาะ
เออแต่กี้นี่เคยคิดหม้องนี้ล่ะว่าจะเอาหมอลำมาลง
เออมันลงตรงนี้เนาะ
เออ นี่เคยคิด โอ๊ย บ่เห็นซ้ำนี่มัน มันมันอันนั้น
สนามกีฬาตรงนี้เนาะ
ค่ะ สนามกีฬาว่าจะเอาหมอลำมาลง เราก็บ่คุ้นเคยนั่นนี่ เอ้า ก็บ่เป็นหยังยังมีโอกาส
อากาศ
คิดไปเรื่อยเรื่อย
วันนี้คือกันเนาะอากาศมองถึงอนาคต
ค่ะ อนาคต
อยู่ดีมีแห้งโชคหมานร่ำรวยถึงเรื่องถึงเลขไปกัน
เบิ่ง อย่างใดอย่างใดก็ต้องมีโอกาสสักครั้งหนึ่งสิได้จ้างบักหล้ามานะน้อยบ่หรือผู้ใดศิลปินนี่เออ
นี่กันสักครั้ง สาวหน่อย มาลงสกลนครนี่แหละคือจุดประสงค์ใหญ่ว่ามันลงสกลนครนี่แหละ
มามาร้องอยู่เรือนเรานี่ก็ได้ดอก หามีกิจกรรมหยังสำคัญน่ะก็
ได้ เอามา
อ่า
ลองฟรีปุ๊บปนุฟรีก็ได้ตกถึงเลขได้
มา นั่นล่ะ ก็บ่ บ่อันน่ะ มาร้องเล่นซื่อซื่อนี่ล่ะ วันนั้นวันนี้ของคุณครู คุณครูเกษียณบ่หรือคุณครูโชคดีหมานอิหยังจั่งซี้นะ ก็สิ
รับเชิญว่ะ
อ่า จ้างเอาแต่เพิ่นนี่มาบ่ได้บ่
เอาดนตรีบ้านเนาะอิเล็ก
เออเอารถแห่รถแห่อิหยังเพิ่นมาแล้วก็
อิเล็กโทรเลยตัว
เออ เอาอิเล็กโทนมาแล้วก็จ้างผู้บ่าวผู้พานผู้เดียวนี่แหม
เออค่าตัวเท่าไหร่จังบาท
เออ เออ ค่าตัวน่ะมันบ่หลายปานใดดอกแต่ว่า
รับเชิญฝึกฝึกงานรับเชิญหน่อยเนาะ
แต่ว่าอันนั้นน่ะ คิดว่าทิปเติบนี่มันสิหลายกว่าค่าตัวนี่ เพราะว่ามันต้องผ่านทางนั้นทางนี้แม่นบ่
ว่า
เออ
อันนี้มันต้องคือต้องฝึกงานบอกอนาคตอาจจะเป็นศิลปินชื่อเสียงโด่งดังรับเชิญเนาะ
อ้าว ก็โปรเจกต์ต่างต่างอย่างน้อยครูแมวเหมียวต้องใช้บริการน้องเนาะ
บ่แน่
เห็นเพิ่นจั่งซั้นแล้วเราก็ต้องปูพื้นฐานแบบนั้นแบบนี้เดะ คันมีโอกาสก็ได้ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็สิได้
เออมีเพลงดังมีหยังก็มีเป็นการรับเชิญเหมือนคล้ายๆว่าเราไปอั่น เสด็จแบนน่ะเนาะ
อืม ค่ะ
รับเชิญหันรับเชิญนี่ได้อนาคตบ่แน่เด้
ได้นี่มามันก็บ่แน่ เราก็คิดไว้เป็นแผนที่เราคิดไว้
ช่วงปิดฤดูกาลเนาะคุณเนาะ
อืม เห็นภาพซึ้งใจป๊าดเด้อมุกเด้อ มานะเพิ่นเอากระเช้าไปไหว้คุณครูบอกว่า
คุณครูคนที่เคยสอนเพิ่นตั้งแต่เป็นโปงลางพู้นเดะ
เออเฮ็ดวงลางสะออนอยู่โรงเรียนไอ้หนองคาดาราการนั่น
เออที่เรา
หนองคาดาราการนี่อำเภอกุดบากเดะ คุณครูแม่เหมียวรู้จักดี เพราะว่าครูอยู่โรงเรียนน่ะย้ายไปหั้นหลายคน ย้าย ย้าย ย้ายอยู่โรงเรียนเก่าเพิ่นเนาะย้ายมาอนุ
น้องสไน
อ่า ย้ายมาอนุบาลนี่ก็มีอยู่ แล้วก็เป็น
อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็นโรงเรียนอยู่ในเครือข่าย อ่า กิจกรรมบางอย่างที่ร่วมกับอนุบาลอยู่ แล้วก็
อ่า
ครูอยู่โรงเรียนหนองสะไนเพิ่นก็ไปเป็น เคยไปเป็น ผอ. นะคะ อยู่นั่น สมัยแต่กี้ก็ มันโดนแล้วมานะบ่ได้มาเรียนดอกตอนนั้นน่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่ามัน มันคุณครูก็ออกมายี่สิบกว่าปีแล้วจากหั้น ก็เห็นภาพที่เพิ่นไปมอบกระเช้าแล้วก็ เอ่ยกล่าวความหลัง
ว่าบ่ได้คุยกันเออบ่ได้คุยกันหลายปี
เอ่ยกล่าวความหลังเป็นภาพซึ้งใจเนาะ
ซึ้งใจประทับใจว่า
อันนี้ซึ้งใจอีหลี ซึ้งใจ
ถูกต้องนั่นอันลูกศิษย์ต้องไปหาครูน่ะ
โอ๊ย
ไม่หยังก็ตามก็ต้องไปหาครูไปหา
ครูแมวเหมียวนี่มีประเภทแบบทุบขวดทุบแก้วใส่ครูเดะ เป็นคนดุ เป็นคนดุ เป็นคนแบบเราเป็นคนตั้งใจในการทำงาน สุดท้ายคุมื้อนี้มัน อีกสองสามมื้อมาคิดได้ก็มาขอขมาคุณครู ยกขันห้ามาเลยเดะ แต่งขันห้านี่ มีแต่งขันห้านี่หลาย หลาย หลายเคส เพราะว่าสมัยแต่กี้เป็นครูใหม่ไฟแรง แต่ว่าเขาก็ได้ดิบได้ดี คุมื้อนี้ก็ โอ๊ย ทักทายครูประจำหมอคนนั้นน่ะ
อืม
ทุบขวดใส่ครู เอ้า เธอจะมาทุบขวดใส่ครูเฮ็ดหยัง เพราะบ่พอใจครูว่ามาส่งงานครูแล้ว อ่า ครูว่ามันเกิน มันเกินเวลาแล้ว ครูต้องหักคะแนน บ่พอใจ จับงานฟึดฟัดไปก็รู้จักว่าเจ้าของผิด เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพตอนมานะนั่นเฮ็ดถูกแล้ว ครูทุกคนนั่นให้อภัยลูกศิษย์เสมอเดะ แล้วก็รอเดะ อ่า รอ รอที่จะให้ลูกศิษย์นั่นมา มา มาเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ให้ฝากไว้เลยศิลปินหรือลูกศิษย์ลูกหาหรือ หรือไผก็แล้วแต่ที่ผ่านมาฟังคลิปนี้นะ การเป็นลูกศิษย์หรือการเป็นคนในครอบครัวลูกหลานนี่ เฮ็ดหยังผิดไปคำขอโทษง่ายง่ายคำเดียวหรือ
นี่เป็นผู้แรกๆที่สอนน้องมานะร้องเพลงเนี่ยเออคนนี้
เออ นี่ล่ะที่เพิ่นเป็นผู้ชายเป็นครูคนเป็นหยังก็เป็นครูคนแรกเดะ
วงโปงลาง วงโปงลาง
ที่เอาผู้ชายส่งประกวดในวงโปงลาง
อ่า นี่ล่ะ
ก็คือน้องมานะ เพราะฉะนั้นก็คือความภูมิใจของเพิ่น จริง ๆ ครูน่ะคอยเบิ่งอยู่ตลอดเดะแมวเชื่อเลยว่าเพราะว่าเรา เราเป็นครูคือกันเราจะเข้าใจอารมณ์นั้นนะไอ้มุกว่าครูคนนี้ต้องจอบต้องซอม ต้องติดตามมานะมาตลอดด้วยความชื่นใจ
แต่บ่ได้แสดงตัวเนาะ
ด้วย อ้อ บ่กล้าแสดงตัวเพราะว่ารู้ว่าน้องรู้สึกแบบใดกับเพิ่นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าหลังจากนี้เชื่อเลยว่าครูคนนี้นี่สิเอ่ยกล่าวได้เต็มปากเต็มคำด้วยความรักความแพงฮอดอยากไห้พู้นล่ะครูก็ดาย
อ่า
ครูแม่เหมียวเข้าใจอารมณ์นั้นเลย <clears throat> อืมแม่นๆๆๆเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะ
ความเป็นครูเนาะความเป็นครู
แล้วก็ครู ครูแม่เหมียวเห็นครูแม่เหมียวก็ซาบซึ้งใจแล้วก็ แล้วก็ภูมิใจในตัวมานะนำเดะ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้มีโอกาสได้สอนน้องมานะ เป็นคนหนึ่งที่แอบมองเฝ้ามอง มีโอกาสได้ ได้บอกได้เอ่ยได้กล่าวในสิ่งดีดีนะคะ เหมือนเพิ่นมาบ้านเราก็เออ ครูว่าครูบ่ได้ไปเด้อมานะคุณครูติดธุระแล้ว คุณครูกำลังเดินทางไปยโสธร จั่งใดครูก็คิดฮอดคือเก่า โอกาสจังหวะบางทีมันก็บ่ได้ตรงกัน ดีแล้วล่ะที่เราไปก่อนไอ้มุก คันซั้นเราก็อาจสิฮอดบ่มีเวลาเห็นบ่ จั่งซี้
น้องก็สิไปธุระของน้องคือกัน
อืมปุบปับงานต่างต่างมันก็เข้ามาแบบนี้ล่ะ
เออ
น้องก็จะ เออ เขาได้ไปธุระส่วนตัว เขาได้ไปนั่นไปนี่นะ เราก็ชื่นชมคุยแชตคุย LINE ก็ได้
สิ่งที่ดีเลยล่ะที่น้องไปน่ะ
เออ
เพราะ
ว่าน้องก็เคยมาหาเราแล้ว เห็นกัน นัดกันอยู่ไสน้องก็มา แล้วก็บอก บอกน้องไว้ว่าวันที่สามสิบพฤษภาเจอกันเด้อบักหล้า
เออ
ก็บ่ได้บอกว่าสิเป็นแบบใดจั่งใดดอก แต่คุณครูก็นี่ล่ะเตรียมมาหลอกมาลัยเนาะ ไผอยากสมทบจั่งใดก็เอามาสมทบกัน เดือนพฤษภาวันที่สามสิบพฤษภาพู้นล่ะ คุณครูจั่งสิได้ไป
อา เตรียมการไว้เตรียมการไว้
ลงทุนอีกอันหนึ่งก็คือไอ้มุกวรพงษ์
มาจากกรุงเทพ
มากรุงเทพนะคะ เปลี่ยนเวลาเวลา โอ้ ช่วงนี้มาดู๋เดะ เพราะว่ามัน
ทุกงานนะบ่ว่าจะเป็นงานประปา
เออ
งานขึ้นบ้าน งานอั่นเสาเอกเสาโท
คือทุกอย่างอะต้องมา เพราะว่า
กิจกรรม
เออ ก็อยากให้มาช่วยครูนี่ล่ะ ครูผู้เดียวมัน มันบ่ไหว ลางเทื่อมันก็เฮ็ดหยังก็บ่ทัน มัน อั่น ยากยากเนาะ นี่คือตัวศรี ไอ้อำเภอหยังเกาะนี่ โคกศรีสุพรรณ
ลูกศรีสุพรรณ
ทางขึ้นนี่ก็ไปวัดหยังเกาะ ไอ้ที่เราไปคราวก่อนน่ะ
อาจารย์แบนน่ะบ่
เออ วัดอาจารย์แบนนี่ค่ะ เข้าไปนี่ล่ะนี่
ดอยธรรมเจดีย์
วัดดอยธรรมเจดีย์ค่ะ เข้าไปตรงนี้ล่ะค่ะ วัดบักใหญ่ ตอนนี้ก็สิ้นบุญเพิ่นแล้วล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ เราก็ไปงานเนาะ มีโอกาสไปคราวก่อนนี่
ไปไปไป
มุกวรพงษ์มาพอดี คันครูแม่เหมียวมาก็บ่ได้ไปดอก คุณครูก็ได้ไปกับมุกวรพงษ์นี่ล่ะ ก็ไปไหว้พระไหว้เจ้า คุณครูน่ะมักทำบุญ แต่ว่าคันไปหาพระหาเจ้าจั่งซี้นั่น ก็คือว่าบางทีอาจจะเป็นผู้หญิงแล้วเป็นลักษณะของบุคคลนำเดะ แต่ว่าทำบุญนี่ อู๊ย บ่มีไผเท่าเรื่องทำบุญทำทาน ปลูกหั้นสร้างนี่นะคะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าให้ไปหาพระหาเจ้านี่อาจสิบ่บ่ถนัดปานใดแต่ว่าก็เริ่มไปเดะเพราะว่าตั้งแต่มีมุกบุรพงษ์เพิ่นมักไปวัดหั้นเกจิอาจารย์นั่นนี่เนาะไปไหว้ไปบูชาสักการะกับเพิ่นก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเข้ามานะคะอ้าวนี่ก็เดินทางไปกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่อ่าอำเภอนาแกนะคะ
ไม่น่าแก่
เดี๋ยวจั่งใดฮอดเส้นทางจั่งใดก็นี่นี่คือ ผู้ใดจะมาเยี่ยมมายามมื้อนี้เอ่ยกล่าวเรื่องหมอลอกหมอลำให้พ่อๆแม่ๆได้ได้ดีใจนำกัน ว่าน้องเฮ็ดดีทำดีเราก็ดีใจนำเนาะเว้าง่ายๆ
แม่นแม่นแม่น
จ้ะสิ่งดีๆก็ต้องเอามาเอ่ยมากล่าวเอาไอ้มุกบอกเด้อเอาโชเฟอร์ ให้ขับรถเก่งๆเด้อ
โอเคโอเค
<laughs> เดินทางปลอดภัยฝากชีวิตไว้กับมุกวรพงษ์ในการเดินทางมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ